ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับอ่าก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเอง วันนี้นะครับประจำวันที่ สิบ สิงหาคมอ่าวันที่ สิบเนี่ยถือว่าตลาดนะครับช่วงเช้าเราเห็นว่ามีการลูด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 นะแล้วก็มีแรงซื้อนะครับเด้งกลับขึ้นมาค่อยๆไต่ค่อยๆไต่นะครับใครที่ ช่วงที่แบบเข้าไปรับของเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะเห็นว่าหลายตัวเนี่ยมีการกลับตัวค่อนข้างชัดเจน บวกกับนะครับเราจะเห็นแล้วที่ที่มาร์คโพสต์ไปใช่ไหมครับในส่วนของกนง.เนาะที่เขาประกาศนะเกี่ยวกับว่า อ่ามีการขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยโอ้โหอันเนี้ย เห็นแล้วมันจี๊ดหัวใจจริงๆนะครับในส่วนอัตราของดอกเบี้ยเนาะแต่ว่าเราเข้าใจได้นะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเพราะอะไรเนาะเพราะว่าเงินเฟ้อมันต้องมีดอกเบี้ยนี่แหละนะครับเป็นตัวมาขัดข้างขัดขาขัดมันไว้นะไม่งั้นนะเงินเฟ้อมันจะค่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้พวก อ่าพวกเงินบาทหรือว่าสิ่งของเนี่ยมันขาดดุลไปนะครับทำให้ตอนนี้มันเลยขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาก่อนเนาะเพื่อเอามาสู้กับเงินเฟ้อนั่นเอง โอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตในส่วนของกราฟนิดนึงก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเช่นเคยอ่าตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยมีคนเข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็คนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยทีเดียว โอเคถ้างั้นไปขอไปอัปเดตในส่วนของเซ็ตนะครับวันนี้ตลาดเซ็ตครับลบที่ หนึ่งจุดห้าเก้า ทั้งๆที่ช่วงเช้าเนี่ยลบไปถึง สิบ จุด แต่ว่าเด้งกลับขึ้นมาได้ถือว่าค่อนข้างโอเคมูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านสำหรับมาร์คเริ่มดี นะครับเริ่มคึกคักนิดนึงนะครับสถาบันติดลบไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ อ่าโบรกเกอร์นะครับติดลบอ่าบวกไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับต่างชาติยังซื้อกลับเข้ามาเนี่ยเราเห็นชัดแล้วว่า พอมันมีแรงขายนะครับจากสถาบันนะแล้วต่างชาติดันราคาเนี่ยมัน volume มันเข้าเยอะจริงๆนะครับเห็นหลายตัว volume trade เยอะเนาะที่มาโพสต์ไปใน Facebook ก็มีเช่นเดียวกัน ต่างในประเทศนะครับก็ขายสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวที่มูลค่าการซื้อขายเยอะสุดครับก็จะเป็นในส่วนของบ้านปู เค ซี อี เค Bank ไอ วี แอล แล้วก็ เอ โอ ที นะครับส่วนตัว volume เยอะเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็ ที ที บี เนี่ยถือว่าติดอันดับเรื่อยๆนะ volume trade ค่อนข้างดีนะครับบ้านปู ทู ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็สีไทยถามว่าตัวไหนน่าสนใจในกลุ่มนี้นะครับก็ยังมองว่ายังไม่เห็นสักตัวครับในกลุ่มนี้นะไปเอาตัวอื่นดีกว่าน่าจะ play safe มากกว่านะครับ โอเคทีนี้ขอไปอัปเดตนะครับในส่วนของกราฟเซตกันหน่อยดีกว่าว่าทรงเป็นยังไงนะครับขึ้นมายืนที่ อ่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ที่ม้าบอกไว้นะครับเป็นแนวต้านที่ขึ้นไป test แล้วยืนได้ด้วย เออพอยืนได้อันนี้แหละ นะครับเราอาจจะต้องมาเริ่มพลิกรูปแบบใหม่และแล้วก็วางแผนในกรอบใหม่เนาะว่าทรงกรอบของคลื่นนี้เรามองยังไงนะครับม้ามองว่านะ ในส่วนของเซตเนี่ยเขาน่าจะขึ้นมาเพื่อปิด gap นะครับตรง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ตรงกรอบนี้นะครับแต่ว่า ตัว stop loss ของเซตรอบนี้มาก็ยังมองในที่เดิมนะในโซน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับถามว่าทำไมถึงยังมองในกรอบเดิมนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ที่ราคามันดันขึ้นเพราะว่างบอ่ะมันเริ่มประกาศเนาะแต่ว่าในตัวเศรษฐกิจจริงๆมูลค่าจริงๆเนี่ยมันยังสะท้อนไม่สุดนะครับแล้วก็ยัง ยังมองว่ายังเป็นขาลงอยู่ เออแล้วก็ยังถดถอยอยู่เนาะดังนั้นอ่าถ้าจะในจุดที่ play safe เนี่ยก็ถ้าลงมาแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ตรงโซนเนี้ยน่า safe นะครับน่ารับด้วย เนาะ โอเคในมุมของเซตนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับทีนี้ขอไปอัปเดตนะครับในตัวของหุ้นที่เราทำการบ้านกันไว้ ตัวแรกครับอ่า AMC ขึ้นไปถึงนะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงครับเด้งกลับลงมาเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวต้านนะครับแนวต้านที่บอกไว้แหละ นะพอมันถึงปุ๊บมันก็กดนะครับตามที่เราคิดไว้ เนาะดังนั้น ตัว AMC ถามว่าเล่นต่อได้ไหมม้ามองว่าเล่นต่อได้นะครับตัวนี้คือใครที่อยาก run trend run trend เลยนะครับมีสิทธิ์ขึ้นไป test ในโซนห้าบาทด้วย นะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีของนะเดี๋ยวรอจังหวะเขาลงมาพักฐานม้าว่าฐานเนี่ยแหละน่าน่าจะใช้ในการพักได้เนาะ ดังนั้นแนวรับนะครับขอไว้ที่เดิมนะ สี่จุดศูนย์แปด นะครับ stop loss ขอเลื่อนขยับขึ้นไปแต่ก่อนเราอาจจะลึกไปหน่อยตอนนี้มองดูแล้ว เราใช้แท่งนี้ได้นะครับก็อยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ครับส่วนแนวต้านมองไว้ที่ ห้าจุดศูนย์หก สำหรับตัว AMC ในมุมมองว่าเล่นได้เพราะว่า volume ยังเข้าต่อเนื่องนะ แรงขายยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เดี๋ยวพอไปดู time frame ย่อย โอ้โห time frame ย่อยนี้ ไม่พักจริงๆว่ะ <laughs> เดี๋ยวย่อยกว่านี้ขอย่อยกว่านี้หน่อย อ่ะ ถ้าย่อยกว่านี้ไอ้ สี่จุดห้า ในโซน สี่จุดสี่แปด สี่จุดห้า เนี่ยเป็นโซนที่แบบพอย่อยได้นะครับแต่ว่า ยังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเอา play safe ตรงนี้น่าจะดีกว่านะสำหรับ AMC ตัวแรกไปต่อตัวต่อมา BIOTEC นะครับ BIOTEC แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม มามองที่เดิมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า กรอบแท่งนี้นะครับสองแท่งเนี้ย มันทำ price action ชนกันนะครับก็หมายความว่า ถ้าเราเอามารวมกันเนี่ยมันจะเหมือนการสร้าง doji นะครับก็มีสิทธิ์นะ doji มันมันบอกไม่ได้หรอกว่าจะขึ้นหรือจะลงเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราไป test กันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันที่สิบสองวันศุกร์เป็นวันที่ตลาดปิดนะครับดังนั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะเทรดในสัปดาห์นี้นะ อ่า stop loss ที่เดิมครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แนวต้าน หนึ่งจุดสามสอง ให้ไว้ที่เดิม นะครับตัวต่อมา CWT อ่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ใกล้จะมาถึงแนวรับแล้วแหละคิดว่าน่าสนใจแล้วนะครับตรงนี้แนวรับนะ สองจุดห้าหก ครับ stop loss ใช้ สองจุดสี่สี่ แนวต้าน สอง จุดเก้าสี่ ในโซนนี้ นะครับ ก็มองว่าต่อให้มีแรงขายออกมา แต่แนวรับเรามองแล้ว สองจุดห้าหก พรุ่งนี้รอดูว่าจะ test ในโซนนี้ได้ไหม ถ้า test ในโซน ถ้ามายืนในโซนนี้ได้ น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ไปต่อครับ EA โอ้โห EA ไปต่อเว้ย EA น่าจะไปต่อนะครับ น่าจะไม่หยุดนะ น่าจะไม่หยุด ดังนั้นขอเลื่อนนะครับ แนวรับเนี่ย ขอให้ไปที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า stop loss เลื่อนขึ้นไปที่ แปดสิบสอง ครับ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่เดิมนะ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับสำหรับ EA โอเค ตัวต่อมา SVI นะครับ โอ้ตัวนี้เปิดต่ำเว้ย แต่ว่าเด้งกลับขึ้นไป ถือว่า หลายคนที่ได้มาเนี่ย ก็อาจจะร้องกรีดการ์ดกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเห็นว่าเปิดลงมาที่โซน แปด บาทนะครับ แล้วก็มีการขึ้น พักแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ถามว่าพรุ่งนี้ทรงเป็นไง ก็บอกได้คำเดียวว่าย่อนะครับ ย่อแน่นอนนะ ทรงแบบนี้ นะครับ ถ้าถ้ามันย่อแบบนี้เนาะ ต่อ อ่า ตอนเนี้ยมันมันอยู่ที่แนวรับเราแล้ว แปดจุดสองห้า ถามว่าเราจะรับเลยไหม ก็อาจจะยังไม่รับ เนาะ อาจจะรอมันย่อลงมาอีกก่อนนะ อ่ะ รอบนี้นะครับ ขอใช้แนวรับในโซนนี้ โซน แปด บาทที่เขาเคยให้ไว้ แต่ว่า stop loss มาขอคลื่นนี้นะ ขอคลื่นนี้นะครับ ขอคลื่นนี้ อ่า ใช้คลื่นนี้เป็นคลื่นแนวรับ เพราะอะไร เพราะว่า อ่า ตัว SVI จริงๆ ตัวงบเนี่ยถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ โดดขึ้นรุนแรงหรืออะไรมากมายนักเนาะ มันก็อยู่ในกรอบเดิมๆที่เขาเคยทำได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยใช้คลื่นนี้ในการเล่นได้เนาะ แต่ว่าใครที่รับไปในโซน แปดจุดสองห้า ไปแล้ว ตรงนี้เราก็ต้องต้องเตรียมแผนสองนะครับในการรับ เพราะว่าสัญญาณเขาบ่งบอกแล้วเนาะว่าเขาจะขอพักฐานในกรอบคลื่นใหญ่ นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องตามน้ำของเขาไปนั่นเองสำหรับ SVI แนวต้านมาไว้ที่เดิมครับ แปดจุดเจ็ด เพราะมีสิทธิ์ขึ้นไป test ในโซนนี้ได้อย่างแน่นอน โอเค ตัวต่อมา TASCO นะครับ TASCO เนี่ยก็ทะลุแนวรับเราลงมาแล้วที่ สิบหกจุดแปด นะครับ ตรงนี้แต่ถามว่ามาร์กจะเลื่อนลงมาเลยไหม ตัวนี้มาร์กไม่เลื่อน เพราะอะไร เพราะว่า ให้ดูกรอบนี้นะครับ มันยังเป็นกรอบเดียวกัน คล้ายๆ SVI เนาะ SVI มันต้องดูกรอบใหญ่นิดนึง แต่ตัวเนี้ยกรอบเนี้ยใช้ได้เลยนะครับ ก็โอเค งั้นมองที่เดิมแนวรับ สิบหกจุดแปด นะครับ stop loss ใช้ สิบหกจุดสาม แนวต้าน สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ ยังมองขึ้นเดิมนะครับ ตัวต่อมา UBE อ่า UBE ย่อครับ แต่ว่าย่อสวย พูดเลยว่าย่อสวยนะครับ แนวรับ หนึ่งจุดแปดสาม ครับ stop loss ใช้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง แนวต้าน สองจุดเก้าหก ถามว่าจะลงมาถึงในตรงนี้ในเร็วๆนี้ไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปก่อน แล้วก็มีการพักฐานลงมาเนาะ ดังนั้นตัวนี้เราไม่ต้องรีบนะครับ ประกาศงบออกมาตั้ง สามสิบเอ็ด นะ ก็ถือรอ อ่า แบบดู ดูยาวๆ รอยาวๆ นะครับ สำหรับตัว UBE โอเค ไปต่อครับ ตัวต่อมา TAKUNI อ่ะ TAKUNI เนี่ยบอกไปแล้วแนวรับ สองจุดสองหก ครับ Stop Loss เนี่ยใช้ลึก แต่รอบนี้ไม่ลึกแล้วเลื่อนเลย นะครับ Stop Loss ใช้โซน สองจุดศูนย์หก ได้นะครับสำหรับ TAKUNI เนี่ยมายัง run trend นะ เพราะว่ามาขายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังถืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยัง run trend ต่อสำหรับตัว TAKUNI มองว่าเอ่อคือ volume อ่ะมันหายไปจริงนะครับช่วงเช้าหายไปจริงเนี่ยจะให้ดู เนี่ย volume ช่วงเช้าวูบเลยนะครับวูบเสร็จก็นิ่งๆทรงๆนิ่งๆทรงๆยิ่งเราไปดู time frame tick time frame tick คือมีการ bid offer นะครับให้เราเห็นว่ามีการ match ไม่ match ยังไงเนี่ยจะทำให้เห็นภาพชัดมากกว่านี้แต่ตัวเนี้ยเราเห็นแล้วว่า แรงขายกดออกมาแล้วตอนที่มันเด้งลงมา test รอบแรกนะครับแล้วขึ้นไปตรงเนี้ย mark take ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอก นะครับแล้วก็มันไปต่อเรา run trend นะแนวต้านมองไว้ที่ สองจุดเก้าหก นะครับถ้าถึงตรงเนี้ย ในโซน สองจุดเก้าหก เนี่ยมาร์กก็จะ take ออกไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะขายทิ้งหมดทั้ง ทั้งทั้งหุ้นเลยนะครับทั้งหมดสำหรับตัวนี้เนาะ Stop Loss ก็บอกไปแล้วนะครับก็วางแผนลุยต่อนะครับตัวต่อมา SNNP แนวรับ สิบห้าจุดเจ็ด ครับ Stop Loss ใช้ สิบห้าจุดสอง แนวต้านมองไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สำหรับ SNNP เนี่ยประกาศปันผลมาแล้วที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ถูกไหมดังนั้นตัวนี้เข้าได้เลยต้องพูดอย่างนี้ว่าเข้าได้เลยนะครับมันเป็นโอกาสในการเข้าตอนนี้เนาะเพราะว่าราคาเนี่ยถือว่าลงมาพักฐานที่ค่อนข้างโอเคบวกกับปันผลถือว่าค่อนข้างใช้ได้ นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะลองก็ถือว่าลองได้นะสำหรับ SNNP เพราะม้ามองว่าต่อให้ปันผลวันที่สิบเก้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ย่อลงมาหนักขนาดนี้เนาะทิศทางค่อนข้างโอเคนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหมว่ามัน price action การกลับตัวของมันมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันยืนเหนือ ในโซนเนี้ย สิบหกจุดเจ็ด ได้เนี่ยถือว่าการยืนที่แข็งเลยนะครับสำหรับ SNNP นะตัวเนี้ยมาร์กจะเอาเข้าแน่นอนสำหรับรอบนี้นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ไอ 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 นะครับ ไอ ไอ ลงมา test สิบสามจุดห้า นะครับมายืนตรงนี้เนาะ ถามว่าแนวรับมองยังไงนะครับสำหรับตัว ไอ ไอ มามองว่า ยังใช้ได้นะครับแนวรับเนี่ยมายังมองโซนเดิมนะ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ stop loss ใช้ สิบสาม บาท ถ้าหลุด สิบสาม ตรงนี้ทำไงก็ cut นะครับหลุด สิบสาม ควร cut เพราะว่า บอกไปแล้วว่า ถ้าเรามองเนี่ย มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เห็นไหมค่อยๆโน้มลงโน้มลงเนาะแต่เราเห็นแล้วว่า low มันเริ่มมีตรงนี้แต่ถ้ามันหลุด สิบสาม เมื่อไหร่แสดงว่ามันหลุด low นะถ้ามันหลุด low มันก็จะลงไป test ข้างล่างนะครับในโซน สิบเอ็ดจุดเก้า แบบเนี้ยเราไม่ควรนะไม่ควร run เออปล่อยได้ปล่อยทิ้งได้ทิ้งนะครับตรงนี้ก็ยอมเจ็บเพื่อที่จะไปลงทุนตัวอื่นนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับหุ้นการบ้านของเราก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของวันนี้หน่อยว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวแรกครับ ASIAN โอ้โห ASIAN นี่ไม่พักเว้ย ยิ่งงบออกยิ่งไปต่อ เพราะว่างบออกเนี่ยดูดีนะครับ เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่างบของเขาโอเคนะครับ ไม่ได้บวกแบบทะลุปูดปาร์ตแต่ว่าก็ค่อนข้างดี บวกกับอาหารแห้งอาหารเปียก โอ้โห พอร์ตโตเฉย เดี๋ยวอัปเดตมาต้องเข้าไปฟังแล้วว่าครับว่าพอร์ตไหนโตสุดนะครับในกลุ่มของ ASIAN นะ แนวรับ ASIAN มองไว้ที่ตรงไหน ก็มองตรงนี้นะครับ ขึ้นเลยนะ สิบหกจุดเจ็ด นะครับ แนวต้านมองไว้ต้านแรกที่ สิบเจ็ดจุดสาม นะ ต้านแรกนะ อาจจะ take ไปสักรอบนี้มองไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไป take ในโซน สิบแปดจุดห้า อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะต้อง test test สักสองจุด เพราะว่าตัวนี้ปันผลวันที่ สิบเก้า เหมือนกัน คล้ายๆกับ SNNP นะครับ แต่ว่าถามว่าตัวเนี้ยถือเหมือน SNNP ได้ไหม ถือได้ แต่ตัวเนี้ยถ้าถามว่า สอง SNNP กับ ASIAN เอาตัวไหนดีกว่ากัน ก็เอา ASIAN ดีกว่านะครับ เพราะว่าพอร์ตแข็งกว่านั่นเอง โอเค ไปต่อนะครับ ตัว B นะครับ หรือว่าตัวธนาคารกรุงศรีนะของเรานั่นเอง ตัวธนาคารกรุงศรีเนี่ยเราอาจจะใช้คลื่นนี้ในการรับได้นะครับเนาะในการ test นะ แนวรับนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ครับ Stop Loss ใช้ สามสิบสอง บาท แนวต้าน สามสิบห้าจุดสองห้า ถือว่ามีความน่าสนใจในกลุ่มแบงก์ อย่างที่บอกกลุ่มแบงก์ช่วงนี้ย่อนะครับ แล้วถ้าเราไปดูต่างชาติที่เข้าซื้อเข้ามาบวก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 ที่มาร์คพูดทุกวันเนี่ย คือเขาบวกจากไอในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์นี่แหละ ไปดันซื้อกลุ่มแบงก์กันซะเยอะ แล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับ มีหลายตัวเลยที่เขาทยอยกลับเข้ามาเนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ลองดูได้ใครชอบกลุ่มแบงก์ ตัวต่อมา NSL NSL เนี่ย ทำไมมันแบบกลับตัวได้แบบสวยขนาดนี้วะเนี่ย ขอดู test ต้านก่อน โอเค NSL นะครับ แนวรับใช้โซนนี้ สิบแปดจุดแปด นะครับ Stop Loss ใช้ สิบแปดจุดสอง ทำไมถึงมองแค่คลื่นนี้นะครับ เพราะว่าการขึ้นไป test นะครับ รอบนี้น่าจะทะยานแล้วแหละ เพราะว่าอะไร ตรงนี้ โอ้โห volume trade เดี๋ยวมาขอไปดู bid offer ตัว เอ่อ NSL หน่อย อ๋อ bid offer NSL เนี่ยถือว่ายังไม่เยอะนะ หลักแสนนะ อยู่ที่ สองแสน ถึง สามแสน นะครับ แสดงว่าตัวนี้ก็ยังไม่หวือหวาแต่ volume มาเว้ย พอ volume มาเนี่ย มีการเล่นต่อนะครับ แล้วก็พอเราดูว่า โอเค เขาจะเล่นต่อใช่ไหม เราก็ต้องไปดู time frame ย่อย เพื่อหาจุดรับจุดต้านในการไล่ราคาของเขานะครับ ดังนั้นจริงๆ โซนเนี้ยน่าสนใจ สิบแปดจุดแปด เนี่ย สิบแปดจุดแปด สิบแปดจุดเก้า ประมาณตรงโซนเนี้ยน่าสนใจนะครับ ก็ถ้าพักฐานลงมาก็รับ แล้วก็รอไป take ที่ ยี่สิบจุดสี่ นะครับ ในกรอบแท่งนี้นั่นเองนะ โอเค ไปต่อตัว Leo Global นะครับ ตัวโลจิสติกนะ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำสีของเรานะครับ โอ้โห ตัวนี้ขึ้นเหมือน พี เจ ดับเบิลยู เลยอะ Backlog เป็นไงวะเนี่ยอยากดู backlog ของ LEO เลยอะ เดี๋ยวต้องไป test ซะหน่อยว่า backlog เป็นยังไงนะครับ อ่าถ้าเราเห็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวจะบอกเนี่ยถ้าเราเห็นภาพนี้ นะครับการขึ้น พัก ที่แบบเร็วขนาดนี้นะครับให้เราไปดู time frame week ในการ test มากกว่า อ่าพอเราเห็น time frame week เนี่ยเราจะเห็นภาพที่ ขยายออกมาชัดขึ้นนะครับดังนั้น พอเรามามองกรอบแท่งนี้ เราก็ต้องเลื่อน stop loss ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดู time frame ย่อยจากนั้นก็ไปตั้งจุดแนวรับแนวต้านได้เลย อ่ะตัวนี้นะครับแนวรับใช้โซน สิบสองจุดหนึ่ง นะ stop loss ใช้ สิบเอ็ดจุดสี่ แนวต้าน สิบสามจุดสอง ก็มีสิทธิ์ขึ้นไป test ในเร็วๆนี้ แน่นอนนะครับสำหรับตัว LEO นะ ก็ลองดูได้โอ้ไม่ได้เปิด ไอ เอส ไอ สักตัวเลยอะ โอ้โหเกิน เกิน โอเคได้ ASIAN ยังได้เออถ้าน่าสนใจก็ ASIAN แล้วแหละ <laughs> นะครับแบบนี้อ่ะ ตัวต่อมา RATCH นะครับอ่ากลุ่ม Utility เนาะพวกอ่าไฟ ยังไงโรงโรงไฟฟ้าของเรา นะครับ อ่าในกลุ่มของโรงไฟฟ้าตอนนี้ยังไม่กลับมานะครับแล้วก็ต่างชาติก็ยังไม่ให้ความสนใจด้วยเนาะแต่ว่ามาร์คสนใจ นะครับจริงๆก็มีเฝ้า ในในพวกนี้เยอะเพราะว่าอ่ามันจะมีตัวที่เป็น debt debt invest อ่ะของเขาอ่ะว่าคือหนี้ที่เขาเอามาใช้มาลงทุนนะครับเพื่อที่จะเหมือนแปรผันพวกพลังงานอะไรต่างๆพวกนี้มันมีความน่าสนใจอยู่เนาะก็เดี๋ยวลองไปดูทีหนึ่งตัวนี้แนวรับ สามสิบเก้าจุดห้า ครับ stop loss มาร์คใช้ลึกนะ สามสิบหกจุดสองห้า แล้วก็แนวต้าน สี่สิบสองจุดห้า ต้องบอกอย่างนี้ว่ากลุ่มพวก Utility มันจะขยับตัวช้ามาก ลองไปดูได้เลย RATCH เอ็กโก้พวกเนี้ย มีอะไรอีก มีบ้านปูนะครับกลุ่มนี้จะขยับตัว หนืดๆตืดๆนิดนึง นะครับดังนั้นต้อง ติดตามแล้วก็ค่อยๆดูเขาไปนะครับแล้วก็ดูกำลังการผลิตของไฟของเขาด้วยว่าเขาผลิตไฟออกได้กี่วัตต์ ใน quarter นี้สามารถผลิตได้เท่าไหร่สามารถขยายกำลังการผลิตได้ไหมเพราะว่าถ้าเขาขยายได้รายได้เขาก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับในกลุ่มพวก โรงไฟฟ้านั่นเองนะ อาร์ เอส ไอ น่าจะอ่ะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับสำหรับตัว RATCH โอเค ต่อมา SC โอ้โหเชื่อว่ามีแฟนคลับนะครับ น่าจะติดตามตัว SC อยู่ อ่ะ ตัว SC เนี่ยเคยบอกไว้ในโซนนี้นะครับก็ไม่ลงมานะรอบนี้ SC กลับมาแล้วพูดเลยว่า SC กลับมาแล้ว ใครเข้าได้นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ SC อ่ะแนวรับ SC ขอโซนนี้เลยนะครับ สามสิบสามจุดห้า นะ แล้วก็มาขอเลื่อนนะครับก็เราจะมาเล่นกันในกรอบนี้แล้วนะ ตอนเนี้ยรอลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นปิด gap นะครับสำหรับ SC น่าสนใจมาก Stop Loss ใช้ สามสิบหกจุดสามจุดสามหก แล้วก็แนวต้าน สามจุดเจ็ดสี่ คิดว่าถึงนะครับ แต่ test แรกคือ สามจุดหกสี่ ใช้ตรงนี้นะ เป็น test แรกนะ สามจุดหกสี่ ตรงนี้เป็น test แรก เพื่อ take profit ไป แล้วก็ใช้อีกประมาณ อันนี้ take profit สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ แล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ run trend ไปนะครับ คิดว่าน่าจะไปแตะในโซน สี่ บาทได้สำหรับ SC เนาะ เพราะว่างบออกมาบวกนั่นเองนะสำหรับ SC ครับ ไปต่อศุภาลัยมาคู่ๆกันเลยเว้ย กลุ่มพวกอสังหา แต่จริงๆ อสังหาหลายตัวกลับมานะครับ ลองไปดูราคาได้ แล้วศุภาลัยปันผลวันที่ ยี่สิบสาม ศูนย์จุดเจ็ด คุณพระโคตรเยอะ อ่ะ ตัวศุภาลัยนะครับ แนวรับใช้โซนนี้นะครับ ยี่สิบจุดสอง นะครับ ในโซนนี้ Stop Loss ใช้ สิบเก้าจุดหนึ่ง แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อ้าว ทำไมแนวต้านถึงไม่ขึ้นไป test ในโซน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทำไมถึงมาใช้นี่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บอกอย่างนี้ครับว่าจุดตัดนะครับของตัว แม็ก อ่า ตัว อี เอ็ม เอ แท่งเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็นจุดตัดที่บอกว่าเป็นสัญญาณการย่อนะครับ ดังนั้นพอมันตัดย่อแบบนี้เรามาเล่นใกล้ๆแนวต้าน มาสังเกตแล้วนะครับ ก็มาเล่นใกล้ๆแนวต้านโซนนี้น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถามว่าจะไปถึง test ตรง ยี่สิบสอง จุดเดิมได้ไหม ม้ามองว่าได้นะ เพราะว่างบที่ออกมาเนี่ยมันมันมันได้อยู่แล้วแหละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะกลับไป test อย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวศุภาลัยนะ แต่ว่าพอล่อปันผล ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ จะไม่ให้ย่อลงมาต่ำกว่านี้เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับตัวศุภาลัยนะ อาร์ เอส ไอ โอเคได้นะครับ ตัวต่อมา ที ยู ที ยู มาบอกไปนะครับ ใครที่ได้ไปพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยนะ ตัวนี้ อยากบอกว่าได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว ที ยู อ่ะ ที ยู นะครับ แนวรับเนี่ยมาร์กมาให้ไว้ที่ สิบห้าจุดเก้า ใช่ไหมมาร์กขอขยับนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่ามันไม่น่าจะย่อลงมาถึงแล้วสำหรับตัว ที ยู นะครับ แล้วถามว่าเราใช้โซนไหนล่ะ ในการรับก็ต้องไปดู time frame ย่อยลงมาหน่อยอ่าใช้กรอบนี้ โอเค อ่ะแนวรับนะครับก็ขยับตามนะครับ มาใช้ สิบหกจุดเจ็ด นะ stop loss เลื่อนนะ ไม่เลื่อนไม่ได้หรอกแหมแท่งขึ้นลึกขนาดนี้ สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ เป็น stop loss ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ถามว่า ที ยู ไปถึงไหม มามองว่าถึงนะ เพราะอะไร เพราะว่า ASIAN ทำกำไรกับตัวทูน่าได้ ตัว ที ยู จะเหลือเหรอ นะครับสำหรับกลุ่มทูน่า บวกกับราคาน้ำมันมีการปรับตัวลง ค่าระวางเรือปรับลดลงนะครับ มันเลยทำให้ตัวเนี้ยเขาได้อานิสงส์กับตัวนี้ ในพวก พวกรายจ่ายของเขาเนาะมันเลยทำให้รายได้เขามีสิทธิ์ที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะมามองว่าอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวนักวิเคราะห์เขาน่าจะมีการคาดการณ์ตัวนี้ปันผล ศูนย์จุดสี่ นะครับก็อาจจะมีการย่อพักฐานลงมา เราก็ใจเย็นๆนะ ขึ้นรีบขายนะครับเดี๋ยวปันผลเขาย่อมารับใหม่ ตัวต่อมา ESSO โอ้โหให้การบ้านไว้ตั้งแต่ตัวนู้นใครได้ไปก็ อ่ะให้ดูเนี่ยถ้าใครที่ได้ไปในโซนเนี้ย ก็บวกอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็จะขายไม่ขายก็แล้วแต่นะ ดังนั้นตอนนี้เอามาแล้วก็ขยับตามนะครับสำหรับตัว ESSO นะ ESSO ใช้แนวรับโซนนี้ครับ โซน สิบจุดหก นะ stop loss ใช้ สิบ บาทแนวต้าน สิบสอง ESSO งบออกมาโคตรเวอร์ จริงเวอร์จริงนะครับในงบของเขา แบบบวกแบบเยอะอ่ะเดี๋ยวตัวคลิป เล่นหุ้นประกาศงบนะครับจะเห็นว่า มีหลายตัวที่แบบบวกในในกลุ่มนี้แหละนะครับดังนั้นตัวนี้น่าสนใจ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เริ่มเชิดแล้วมีสิทธิ์ที่จะพร้อมที่จะลุยต่อนะครับสำหรับ ESSO นะ โอเคตัวต่อมา SKN จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ อ่าต้องบอกว่า ไม่ breakout ไม่สวยแต่มาร์กติดมาให้เป็นตัวสุดท้าย นะครับเพราะอยากเพราะอะไรเพราะอยากให้ทุกคนเฝ้า นะครับจริงๆอยากให้ทุกคนเฝ้านะครับ SKN อ่ะ SKN นะครับแนวรับมาร์คใช้โซนนี้ นะครับตอนนี้ก็ตั้งไว้อยู่ หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ stop loss มาร์คขอใช้กรอบนี้นะ ก็คือตัว ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับเป็นตัว stop loss ของเขาส่วนแนวต้าน มาร์คมองลึกเอ้ยมาร์คมองสูงพูดผิดมาร์คมองสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า ถามว่าทำไมถึงมองไกลขนาดนี้นะครับเพราะว่าคิดดูว่า ราคาที่เคยขึ้นไป test ขึ้นไป test ได้สูงมากนะครับแต่พอรูดเนี่ยรูดลงมาแล้วจุดตัดโอเคเดี๋ยวตอนงบประกาศในสิ้นสิ้นปีอ่ะเขาคาดการณ์ว่ามันจะบวกไง ก็เลยมองว่าเอ้ยพอมันจะบวกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเอาเข้า favorite นะครับเตรียมตัวไว้เลย นะเดี๋ยวมาดู ไอ เอส ไอ ไอ เอส ไอ ตอนนี้ก็ถือว่าต่ำเลยทีเดียวนะครับน่ารับน่าลุ้นมากสำหรับตัวนี้นะลองเอาไปทำการบ้านกันดูอ่ะทีนี้มาดูสรุปกันหน่อย ASIAN อันเนี้ยได้นะครับเบได้ไหมเบก็ยังได้ ไอตัว NSL เนี่ยจริงๆอ่ะกราฟสวยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือ ไอ เอส ไอ แรงไปหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้รับเนาะ LEO ก็เหมือนกัน ไอ เอส ไอ เชิดไปเกิน RATCH มีสิทธิ์ทะลุขึ้นไปได้นะครับ SC ตอนนี้รอย่อเถอะนะถ้าไม่ย่อใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเราถือมานานและเราขายมาหลายรอบแล้วเราจะไม่เจ็บอีกรอบนะครับสำหรับ SC ศุภาลัยตอนนี้ได้นะครับ TU อันนี้ได้นะครับ ESSO ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ SKN ไม่เหลือนะครับสำหรับแบบนี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเหมือนกับยอดไลค์ดี คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ถ้า feedback ดีอย่างนี้นะครับ มาร์คก็จะทำคลิปให้เรื่อยๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนจะโชคดีในการเทรดแล้วก็มีเงินนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยกันในวันหยุดนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ